สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้อยู่ตลาดสดเทศบาลตำบลกันทรารมย์อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของตลาดกันครับ เมืองปลาครับพี่น้องครับ ตลาดสดอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ โอ้ปลามีแต่งามๆเลยครับพี่น้องครับ สวยๆงามๆครับปลาเนื้ออ่อนมีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้องเลย ปลาโจกกับตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนนี่งามครับ พี่น้องเบิ่งปลาตองตัวบักใหญ่เลยครับ งามแห้งครับปลา ปลากดงามๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้องครับเบิ่งเอา ขายจังไดแม่ค้าเห็ดเนี่ย
เฮ็ดจานละร้อย
โอ้จานละร้อยบ่เขาเอิ้นเห็ดปวกบ่ครับเนี่ย
ค่ะเห็ดปวก
เห็ดปวกอีหยังเนี่ย
เห็ดจิกจ้ะปวก
อ๋อเขาเอิ้นปวกจิกบ่
จ้ะปวก
อันผมเคยได้ยินเขาเอิ้นเห็ดปวกน้ำแกงเป็นแนวใดซั่น
นี่ล่ะนี่
อันเดียวกันนี่บ่
น้ำนองปวกจิก
อ๋อบ่อ๋อชื่อเดียวกัน เห็ดปวกน้ำแกงแล้วว่าเห็ดปวกดอกจิกนี่บ่อ๋อครับครับ
อันเดียวกัน
อืม
จิกคือบางคน
ครับ โอ้ปลาซิวตัวใหญ่แห้งพี่น้องปลาซิวอ่าวซิวอ่าวแม่น้ำมูลบ่ครับเนี่ย เห็ดปวกกำลังออกเลยครับพี่น้องครับ
มันสิเบิดแล้ว มันออกหลายมื้อแล้ว
หม้อ เห็ดปวกน้ำแกงกำลังออกอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ ไปชมบรรยากาศผมมาช่วงสายๆนะครับ9 โมงกว่าๆแล้วนะครับแม่ค้าเพิ่นก็เริ่มกลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับ แม่ค้าเพิ่น กลับบ้านกันแล้ว สิมีอยู่หน่อยๆนะครับพี่น้อง โอ้เห็ดปวก แม่ค้าเพิ่นเริ่มสิกลับกันแล้วนะครับก็เหลืออยู่บ่หลายคนนะครับ ปกตินี่ต้องมาเช้าๆประมาณจาก6 โมงเช้า7 โมงเช้านะครับ นี่ครับเห็ด โอ้ ปลา อ่ะกลับออกมาแล้วครับพี่น้องครับ ปลาหลายแห้งครับพี่น้องอ่ะไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ